เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2025 หัวข้อ แรงกดดันจากเพื่อน ข้อพระคำหลัก 2 โครินธ์ บทที่ 10 ข้อที่ 2 2 คือข้าพเจ้าขอร้องท่านว่าเมื่อมาอยู่กับพวกท่าน อย่าให้ข้าพเจ้าต้องห้าวหาญ ด้วยความมั่นใจที่ทำให้ข้าพเจ้าคิดว่า จะต้องกล้าหาญต่อบางคนซึ่งคิดว่าเราดำเนินชีวิตตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป อ่านพระคัมภีร์ โรม บทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึง 3 1 ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน 2. อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม 3. ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทุกคนโดยพระคุณซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้น แต่จงคิดอย่างสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน เนื้อหา แรงกดดันจากเพื่อนเป็นศัตรูตัวฉกาจของลูกของพระเจ้า สิ่งที่อันตรายที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้คือไม่ได้ระบุไว้ โดยเฉพาะในผลงานของเนื้อหนังในกาลาเทีย บทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 21 19 การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัด คือการล่วงประเวณี การโสโครก การเสเพล 20 การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน 21 การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆ ในทำนองนี้ซึ่งข้าพเจ้าเคยเตือนพวกท่านมาก่อนว่า คนที่ประพฤติเช่นนั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า ดังนั้นคริสเตียนหลายคนจึงไม่ใส่ใจที่จะจดบันทึกเรื่องนี้ แรงกดดันจากเพื่อนหมายถึงการทำบางอย่างเพื่อเอาใจกลุ่มเพื่อนหรือคนรอบข้าง เมื่อคริสเตียนเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างเพราะสิ่งที่คนอื่นจะพูดหรือคิด ผู้เชื่อคนนั้นก็หยุดรับการนำโดยพระวิญญาณของพระเจ้า และเขาหรือเธอก็กำลังสูญเสียความเป็นลูกของพระเจ้าไปแล้ว ท่านที่รัก อย่าพยายามแต่งตัวให้เหมือนกับโลกเพราะท่านไม่อยากถูกละทิ้ง อย่าพยายามใช้คำแสลงหยาบคายเพื่อแสดงให้เห็นว่าท่านคุ้นเคยกับกระแสปัจจุบันเช่นกัน พระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ใน 2 โครินธ์ บทที่ 6 ข้อที่ 17 17 ฉะนั้นพวกเจ้าจงออกจากท่ามกลางพวกเขา และจงแยกตัวออกจากเขาทั้งหลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัส อย่าแตะต้องสิ่งที่ไม่สะอาด แล้วเราจึงจะรับพวกเจ้าไว้ ย้ำว่าท่านต้องแยกตัวออกไป คนที่ควรจะเรียกว่าเพื่อนของท่านควรเป็นคนที่แยกตัวออกไปเพื่อพระคริสต์ ดังนั้น แรงกดดันจากเพื่อนที่ท่านควรยอมจำนนควรเป็นแรงกดดันที่พระเจ้าเป็นศูนย์กลางและเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในอนาคตของท่าน ประเด็นสำคัญ ท่านไม่สามารถทำให้พระเจ้าและมนุษย์พอใจได้ในเวลาเดียวกัน